นี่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 
ฝากด้วยนะครับ
นี่
ไซส์ครับสวย
ต้น โดนลูกเกิด
เฮ้ยมึงต้องตั้งกล้องอย่างนี้ถึงจะมัน
แล้วต้นโดนลูกเกิด
ทำเสร็จแล้ว
ต้น
แค่นี้มันติดเลยจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยต้นนี้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อ่ะ คลิปเลยแล้วกันนะเรานะ
เอาเลย
อ่ะครับผมก็
สวัสดีครับผม
สวีดัสสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ
จี ที Fishing Thailand
สายตกแบบ โง่โง่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ว่างตรงกัน
น้าต้น น้าต้นน้าต้นพาผมมาที่ไหน
อ่าวันนี้วันนี้ อารมณ์เหงา
บอกนะอ่าท่านผู้ชม
อ่ามาแถวคูคตนะฮะคูคตลำลูกกานะครับ
อ่า
ก็คือบอกตรงเลยก็คือบ่อตกปลาคูคตนั่นเอง
อ่าวันนี้ วันนี้เราหนีมาหลิวในบ่อบ้างนะฮะ ก็ วันเนี้ย อ่าน้าต้นเล่นคันระยะเท่าไหร่
สองจุดเจ็ด
สองเจ็ดผมเล่น
ตะกั่วตาอ่า
ไม้ตายตะกั่ววิ่ง
เออไม้ตาย
ใช่ไหมเหมือนกันเหมือนกันของผมก็เหมือนกันแต่ของผมจะเป็น สองจุดสี่ นะฮะ ไม้ตายตะกั่ววิ่งเหมือนกันนะฮะสายเมนสิบปอนด์สายหน้าแปดปอนด์นะฮะ
อ่าเท่ากัน
เท่ากันนะฮะ ก็สำหรับเหยื่อที่ผมนำมาใช้ในวันนี้อ้าวอยู่ไหนนะต้นอ่านี่
เราผสมไปล็อตนึงแล้ว
นี่ อ่าอันนี้
สองขนาด
ผสมตกไปแล้วฮะอ่ามีสองขนาดอันนี้ก็คือผสมไปแล้ว อันนี้ก็เหลือผสมไปแค่นี้นะฮะนี่เหลือเท่านี้
ครับ
เหยื่ออะไรนี่
สามชายครับสามชายฟิชชิ่ง
สามชายฟิชชิ่งนะฮะ มีเดี๋ยวผมลงเพจไว้ให้ลงลิงก์ไว้ให้นะฮะแล้วก็
ต้นฉบับอยู่ที่โคราชบ้านเอง
อ่าใช่ครับโคราชที่ไหน
อ่าอำเภอหนองบุญนาคครับ
หนองบุญนาคนะฮะ
ของน้าโถเนาะน้าโถสามสามชายฟิชชิ่งครับ
อ่าโอเค
ก็เดี๋ยวให้นักเก
แล้วแกแกมีเอ่อ
แกมีบ่อด้วยนะ
มีบ่อมีร้าน
มีบ่อมีร้านมีหน้าร้าน
อ่า
ใครสนใจก็ทักเพจแกได้เนาะเดี๋ยวให้นักเกมขึ้นให้
อ่าแล้วถ้าเกิด อ่าอ่าว่า
ใครสนใจนะจะไปไปบอกแกก็เดี๋ยวนั่นแหละตามเบอร์เลยเบอร์บอกแกโอ้ใหญ่มาก
อ่า แล้วก็หน้าร้านอ่าใครอยู่
ขายอุปกรณ์ตกปลา
ใครอยู่แถวนั้นก็ไปที่ร้านก็ได้นะมีอุปกรณ์มีเปิดร้านอุปกรณ์ตกปลาอยู่
ได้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 ครับใช่ ได้ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตกปลากันดีกว่า
อ่าครับผม
ว่าวันนี้ผลงานของสามชายฟิชชิ่งจะเป็นไงบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะผมขออีกเรื่องหนึ่งของแกเนี่ยสามารถตกได้ทั้งหลิวทั้งหน้าดิน
อ่าอ่าโอเค
อ่าผสมได้ผสมได้
เป็นไฮเกรดเนาะ
จะเป็นไฮเกรด
โอเคครับผมไปครับไปชมคลิปกันครับ
ครับ
นั่นมาแล้วโดนอ้าวสวยงาม
เป็นตีนครับผม
เฮ้ย
อื
มาหล่อแล้
มมา
ว โชว์ปลาด้วยนะ
ใจเย็นๆครับผมอ๋อเย็นครับผม
อุ้ย อ้าวเหี้ยโอ้โถผ้าก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงหลุดอ๋ออ๋อนึกว่าหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจ ผ้าผ้าผ้าเอามานี่ขึ้นมาทางนี้มาทางนี้เลยมาหันมาทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้
นี่หันมาทางนี้หันมาทางนี้เออโชว์ปลาด้วยโอ้แล้วต้นเอาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วต้นแล้วต้นทำอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ลืมว่ามีผ้า
แล้วต้นจะปล่อยปลาครับนะนะ ผมละงงใจครับจริงๆนะเนี่ยนี่เออ
เต็มปาก
เต็มปากเต็มเต็มเหยื่อผมด้วยครับเปียกไปหมดแล้วครับเนี่ย
ปากด้วยนะฮะ
นี่ครับผม
นี่ครับ
นี่เอ้ย
กระชัง
นี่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 
ปากด้วยนะครับ
นี่นี่นี่อ่ะกระทัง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 
เฮ้ยไปแล้ว
อือทุกดอก อือเที่ยวนี้ดอกนี้แน่นด้วย
เต็มปากนะ
โอ้ยเต็ม เต็มกิ่งเลยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไป
อืม
โอ้โหแม่งน้ำแม่งเอาจริงเลย
วันนี้ที่มาว่ะ
ไอ้ผมยังไม่โดนเลยนะ
จะหามัวแต่แท่งอยู่
นี่ทำโชว์ดิโอ้
อืมอีกหนึ่งไซส์ครับสวยๆ
อืมเนี่ย
จัดไป
จมแล้ว โอ้ยเฮียแล้วกูจะลงจับเลยเอาเอาตัวเหวี่ยงเขียนขึ้นมาก่อน เดี๋ยว ดึงเยอะมันออกออกซ้ายมา เอาตรงนี้ไหม อือหือหล่ออยู่คนเดียวเลยตายแล้ว หล่ออยู่คนเดียวเลยตายแล้ว เบื่อจริงเลยหล่อคนเดียว ปิดกล้องแม่งดีกว่า ดีนะ
อีกหนึ่งโตครับผม
โอ้อยู่แล้ว กดไปเต็มที่เลยทั้งคู่เลยกดเต็มคาราเบล
สวยงามอีกนะ
เปิดยังโอ้โห โอ้โหขึ้นมาดูของมึง อะไรวะ ไม่ติดอ่ะโอ้ อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม ไอ้นั่นเอง ว่าใช้เหยื่อปู ขายของโอ้โหของอย่างนี้
เอาโดนมั่งเลยสัตว์
เออเหี้ยแต่มึงก็กินเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ โดนโดน แอน ของแบบนั้น เนาะ เหี้ยเอาถ่ายอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ย
เมื่อยยังได้ยังมึงเมื่อยยัง
แล้ว นั่งแดกเบียร์ธรรมดาได้แล้ว
สัตว์ พูดกูอย่างนี้ไอ้ต้น อืมก็ยังขึ้นอยู่ กูก็ไม่รู้จะทำไงกับตัวกูเองแล้วไอ้ตัว ไอ้สัตว์
กูก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืมเป็นไง อือหือ ไอ้เหี้ยปลามันก็กินดีป่ะ สุดยอดเลย ปล่อยเนี่ยปล่อยเฉย แล้วติดแล้วปล่อยไว้ไม่เป็นไร เออ นั่นแหละ ตัวน่าจะอยู่ประมาณ ตัวนี้ไซส์ตัวนี้นะประมาณหกขีดนะได้อยู่
ใหญ่
ประมาณหกขีดอ่ะ สองตัวโลกว่านะฮะ
ครับผม ฝากด้วยนะ
จ้ะ
สามชายฟิชชิ่งครับผม
จ้ะ ก็เหยื่อของอ่าณโถนะฮะสามชายฟิชชิ่งนะครับก็ฝากด้วย งานปลาบ่อนี่การันตี
กินแน่นอน
เอาวะลูกดอกอือมาอีกแล้วโอ้ย เข้าดีจริงๆเลย ยอดนะเหยื่อ สามชายฟิชชิ่งนะ อือหือ จัดจริงๆเว้ยโอ้โห อืมเหยื่อมันดีจริงๆเว้ย แบรนด์นี้ อือหือมาอีกแล้วโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวหลังเกี่ยวกระโดง
เดี๋ยวแม่งหมด
อืม เสียดายเสียดายครับต้นเสียดาย เกี่ยวหลังนะฮะเมื่อกี้ เสียดายมาก เกอร์มั้ง
อ้าว
เกอร์มันเนี่ย
นักเกมครับนักของนักเกมได้แล้วปลดล็อกได้แล้วครับผม
ปนอนครับซักเกอร์ครับ
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
เออ
เอ้า รู้สึกยังไงครับนะ ชอบใจ
ไม่มีข้าวโพด
ชอบใจ โอ้ ชอบใจชอบใจ
เมมเต็มนะ เมมเต็มเมมเต็ม
ไม่เป็นไรครับผมถ่ายให้นาแล้ว
เมมเต็ม
อ่าก็ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วห้าโมงครึ่งนะครับก็ วันนี้ก็ สองน้าพาเพลินครับมาที่บ่อคูคตเนาะ ชั่วโมงสุดท้ายของเราก็ โอเคถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะเอาเหยื่อ สามชายมาเทสด้วยที่บ่อก็โอเคกินดีด้วยครับ ส่วนของนักเกมเป็นไงครับ ขอเสียงหน่อย ถอนหายใจ
เนี่ยผมให้คุณหล่อคนเดียวท้ายคลิปแล้วเนี่ย
โอ้สุดยอดขอบคุณมากวันนี้หล่อวันนี้หล่อคนเดียวเลย
เออ อ่าไหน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 มึงจะหล่อคนเดียวแล้วมึงก็หล่อไปเลยคนเดียวเลยวันเนี้ยกูมาถ่ายให้มึงแล้ววันเนี้ย
ก็ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามคลิปนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ้งดองด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา
จริงๆ จริงๆเราปล่อยปลาไปเยอะอยู่นะ
อ่าปล่อยไปปล่อยปล่อยไปด้วยครับ
แล้วแล้วก็
แล้วก็หลุดไปด้วยครับ
เออแล้วก็
มือไม้สั่นครับ
<laughs> ก็เอาเอาเหยื่อเหยื่อเหยื่อวันนี้เหยื่อ
ก็ อ่า ฝากด้วยนะครับของน้าโถนะสามชายนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะฮะฝากไว้ด้วยก็ ตกบ่อก็ดีตกหน้าดินก็มันนะครับตกสปิวก็อร่อยเลย
คือต้องบอกเลยว่าถ้างานบ่อเนี่ย
โหงานบ่อมามากเลย
ไฮเกรดตัวนี้ไฮเกรด
มาดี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 
ตัวดีอ่าผสมมาดี
ครับมาดีมากเลยฝากด้วยนะฮะ
อ่า เอาแล้วผลงานเราเป็นไงโชว์ผลงานหน่อยดิโห
ไม่อยากจะคุยเลยอ่ะ ก็หลุดไปเยอะปล่อยไป
อันนี้ก็เดี๋ยวคงจะมีปล่อยบ้างละมั้ง หรือไงหรือว่า หรือน้าเอากลับหมด
อุ้ย
นี่ก็เป็นผลงานนะ น่าจะประมาณร่วมๆสามโล
อือฮึ
สองโลกว่าสามโลประมาณนี้
อ่าใช่ ประมาณนี้
เออเน่เน่เน่ ผลงานสุดยอด